สวัสดีครับ กลับมาพบกับใช้ S YouTube กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเราก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องรถที่น่าสนใจนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ล่าสุดนะครับที่แอดเนี่ยทำเรื่องราวเกี่ยวกับปัญหาของแบตเตอรี่ไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ของ NETAV นะฮะที่มีการขับแล้วไปกระแทกจนน้ำเข้านะฮะแล้วก็มีการไปร้องเรียนที่รายการโหนกระแสนั้นทำให้ประกันเนี่ยเขากลับมารับผิดชอบให้ลูกค้านะฮะหรือว่าจะเป็นเรื่องราวล่าสุดนะฮะที่เป็น MG ZS EV นะฮะที่เป็นรถคันสีฟ้านะฮะที่มีปัญหาคล้ายๆกับเป็นความชื้นนะฮะกับเรื่องราวของน้ำเนี่ยที่ซึมเข้าแบตเตอรี่นะฮะโดยที่ลูกค้าเนี่ยเขาไม่เคยที่จะไปลุยน้ำท่วมนะฮะก็เป็นปัญหาที่ค่อนข้างจะซีเรียสกันนะฮะแล้วตรงนั้นเนี่ยแอดสัญญาว่าจะนำเรื่องราวนะถ้าเกิดมีผลสรุปยังไงเนี่ยก็จะนำมาฝากเพื่อนๆกันอีกนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดมีไอเดียหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของแบตเตอรี่นะครับซึ่งประเด็นของมันเนี่ยแอดเคยผ่านตาเกี่ยวกับเรื่องราวของสุสานรถ EV นะฮะซึ่งสุสานรถ EV เนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ภายในรถหลายอย่างนะที่มันเสียแล้วก็คนจีนนะฮะก็ขี้เกียจที่จะซ่อมนะโดยเฉพาะอะไหล่ตัวหนึ่งนะฮะที่แอดเนี่ยได้พูดไว้ในตอนต้นก็คือเรื่องราวของแบตเตอรี่นะฮะซึ่งทุกคนก็จะทราบใช่ไหมครับว่าแบตเตอรี่เนี่ยมันราคาแพงที่สุดของรถ EV นะฮะมากกว่า 80-90% นะฮะก็คือราคาของแบตเตอรี่นะฮะอย่างที่เราเห็นของรถ NETAV ล่าสุดนะฮะอย่างขายล่าสุดเนี่ยเขาขายกันที่ราคาประมาณ 400,000 กว่าบาทเองนะครับอย่างที่ NETAV เนี่ยเขาเรียกเคลมประกันมาล่าสุดก็คือประมาณ 400,000 กว่าบาทเหมือนกันนะฮะเรียกว่าราคารถกับราคาแบตเนี่ยก็คือพอๆกันเลยนะครับแล้วเรานะฮะก็เคยผ่านตาเกี่ยวกับเรื่องราวของสุสานรถ EV นะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยคนจีนเขาก็เล่าให้ฟังว่ามันมาเกี่ยวกับเรื่องราวของการลดราคาแบบนองเลือดเลยนะฮะแล้วปรากฏขึ้นทั่วแผ่นดินใหญ่ในประเทศจีนเลยนะครับมีคนบอกว่าเจอเกี่ยวกับรถยนต์ที่เป็นสุสานนะฮะรถ EV ที่เมืองหางโจวที่เจ้อเจียงนะฮะโดยมียานพาหนะไฟฟ้าเนี่ยร่วมกันเกือบ 3-4,000 คันถูกทิ้งร้างเลยนะครับบางท่านเนี่ยก็หาว่าต้นไม้เนี่ยสูงกว่ารถ EV กันอีกนะครับวันนี้แอดก็เลยอยากที่จะไปหาคำตอบแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วนะฮะสาเหตุของสุสานรถ EV เนี่ยที่ถูกทิ้งร้างนะฮะจากข้อมูลที่แอดมาให้เนี่ยก็คือ 6 แห่งในประเทศจีนเนี่ยตอนนี้เรียกว่าสุสานรถ EV เนี่ยมีมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะก็ทยอยสร้างเกี่ยวกับสุสานรถ EV เนี่ยในประเทศจีนมากขึ้นเรื่อยๆสาเหตุของรถที่ถูกปล่อยทิ้งร้างพวกเนี่ยมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับวันนี้แอดก็ไปสรุปข้อมูลมาประมาณ 4-5 ข้อนะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับสุสานรถ EV นะฮะสำหรับคนที่อาจจะเคยฟังใน channel อื่นมานะฮะเขาอาจจะพูดเรื่องราวเกี่ยวกับสาเหตุได้ไม่ชัดเจนมากเท่าไหร่นะแต่ว่าวันนี้เนี่ยแอดไปสรุปข้อมูลมาให้นะฮะแล้วข้อมูลตรงนี้ก็คืออัปเดตปีล่าสุดเลยนะครับแอดนำมาจากข้อมูลวันที่ประมาณ 5 เดือน 3 ปี 2024 เลยนะฮะว่าสุสานรถยนต์ไฟฟ้าที่มันเกิดจากลดราคานองเลือดทั่วแผ่นดินใหญ่เนี่ยสาเหตุจริงๆแล้วมันเกิดจากอะไรกันบ้างนะครับ มาถึงข้อแรกนะครับก็คือมีสื่อที่ชื่อว่า Bloomberg ในต่างประเทศนะฮะเขาได้รายงานว่าเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะฮะมีผู้ผลิตรถยนต์จีนหลายร้อยรายกันเลยทีเดียวนะฮะรวมถึงแบรนด์ดั้งเดิมและบริษัทสตาร์ทอัพนะฮะเขาได้มีส่วนร่วมในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าโดยได้รับแรงสนับสนุนจากทางการพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะฮะพวกเขาเนี่ยได้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกจำนวนมากนะครับแต่ว่าประสิทธิภาพของมันเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีมากเท่าไหร่นะฮะตามรายงานระบุว่าในช่วงแรกที่จีนเนี่ยผลิตรถยนต์ออกมาเนี่ยมันสามารถวิ่งได้เพียง100กิโลเมตรต่อ1การชาร์จเต็ม1ครั้งเท่านั้นนะครับมันก็เลยมีผลว่าพอในระยะหลังเนี่ยมีคนสามารถทำระยะการเดินทางต่อ1การชาร์จเนี่ยเพิ่มมากขึ้นได้เรื่อยๆนะฮะเรียกว่าการแข่งขันเนี่ยมันสูงนะฮะเพราะว่าจากรายงานเนี่ยมีคนผลิตเนี่ยเป็นร้อยแบรนด์เลยนะครับเพื่อที่จะอยากได้เงินสนับสนุนจากรัฐบาลจีนนั่นเองนะครับโดยตรงนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นสาเหตุหนึ่งนะฮะที่เกิดสุสานรถ EV ขึ้นมานะเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยเทคโนโลยีจากประเทศจีนช่วงแรกยังไม่ค่อยดีช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีการมาของเทสลาเลยด้วยซ้ำนะฮะเรียกว่าเดินทางได้แค่100กิโลเมตรต่อ1การชาร์จนะฮะพอมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆดีๆเข้ามานะฮะ พวกนั้นเนี่ยก็เลยเรียกว่าโดนเทกระจาดไปเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นเหตุผลข้อแรกนะฮะที่ทำให้เกิดสุสานรถ EV เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็อดคิดไม่ได้นะว่าถ้าเกิดมันมีเทคโนโลยีที่ใหม่กว่าในปัจจุบันเช่นเทคโนโลยีแบตเตอรี่ solid state นะฮะคนจะอยากหันไปใช้เทคโนโลยี solid state แล้วทิ้งตัวลิเธียมไอออนหรือเปล่านะฮะตรงนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะฮะ ส่วนข้อต่อมานะครับก็คือบริษัทบางแห่งเนี่ย มีการปลอมแปลงบันทึกการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ไม่มีอยู่จริงนะฮะโอ้โหในช่วงนั้นเนี่ยเรียกว่ากระหายที่อยากได้เงินรัฐบาลจัดนะฮะเรียกว่าคนจีนทำได้ทุกอย่างนะเขาบอกว่าปลอมแปลงบันทึกเอกสารแล้วก็ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแต่ว่าไม่ได้ทำจริงนะฮะทำแบบมีแต่ลมอย่างเดียวนะฮะเพื่อฉ้อโกงเงินอุดหนุนตัวอย่างเช่นพวกเขาเนี่ยสามารถผลิตแคสซีรถเปล่าโดยที่ไม่มีแบตเตอรี่นะฮะโอ้โหตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ากลัวนะฮะหรือรถยนต์ที่มีแบตเตอรี่แต่ว่าไม่ตรงตามข้อกำหนดที่ถูกต้องที่ทางการเขาเป็นคนกำหนดนะโอ้โหคนจีนนี่ทำได้ทุกอย่างจริงๆนะแล้วรายงานยังบอกนะฮะว่าปี 2559 นะครับหนังสือพิมพ์ที่ชื่อว่า People's Daily นะฮะซึ่งเป็นสื่ออย่างเป็นทางการของพรรคคอมมิวนิสต์ในประเทศจีนนะฮะเขาอ้างถึงสถิติที่ชี้ให้เห็นว่าบริษัทหลายสิบแห่งเนี่ยฉ้อโกงเงินอุดหนุนรถยนต์ไฟฟ้ามูลค่ากว่า 9.3 พันล้านหยวนเลยนะครับโอ้โหเรียกว่าเยอะมากๆเลยนะฮะปักกิ่งเนี่ยเริ่มตัดเงินอุดหนุนจากรัฐบาลในเวลาต่อมานะฮะการซื้อรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดในปี 2019 นะเรียกว่ารัฐเนี่ยโดนโกงเงินในช่วงแรกเป็นจำนวนมากนะแล้วรัฐบาลก็เรียกว่าจับได้นะฮะแล้วก็จะตัดการช่วยเหลือประมาณภายในปี 2019 นะบริษัทเรียกเงินโดยสารหลายแห่งไม่ได้เตรียมตัวสำหรับการเปลี่ยนแปลงนโยบายซึ่งผลกระทบร้ายแรงก็ส่งผลกับกระแสเงินสดของบริษัทสตาร์ทอัพเหล่านั้นนะฮะจะต้องเผชิญกับการล้มสลายแล้วก็ล้มละลายในที่สุดนะอันนี้ก็เลยทำให้เกิดสุสานรถ EV กว่าเป็นพันเป็นหมื่นคันในประเทศจีนแล้วมากกว่า 6-7 แห่งกันเลยทีเดียวนะครับ ถึงแม้ว่ารถ EV เนี่ยจะได้ชื่อว่ามันประหยัดค่าน้ำมันนะฮะแล้วก็สามารถลดก๊าซคาร์บอนได้นะครับหรือว่าไม่มีการปล่อยไอเสียก็ตามนะฮะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยในสื่อนี้เขาบอกว่าการรีไซเคิลในปัจจุบันของแบตเตอรี่ยังไม่สามารถทำได้นะฮะแล้วก็ต้นทุนในการทำการรีไซเคิลเนี่ยมีนักวิเคราะห์เนี่ยเขาวิเคราะห์มาว่าแบตเตอรี่1ตันนะฮะจะอยู่ที่ประมาณ 8,500 หยวนนะฮะแต่ว่าในขณะที่ราคาขายในตลาดของการซื้อแบตเตอรี่ใหม่นะฮะเรียกว่าแยกเป็นโมดูลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 หยวนนะฮะเรียกว่าถ้าคูณ5เนี่ยก็คือประมาณ 40,000 กว่าบาทนะครับซึ่งเรียกว่าราคาต้นทุนในการรีไซเคิลนะฮะแล้วก็ราคาที่ซื้อแบตเตอรี่ใหม่เนี่ยเรียกว่าใกล้เคียงกันเลยนะครับคนก็เลยไม่อยากที่จะมานั่งรีไซเคิลหรือว่านำกลับมาใช้ใหม่นะครับแล้วก็มันมีธุรกิจแปลกๆนะฮะที่เกิดขึ้นในประเทศจีนด้วยนะครับหลังจากที่รัฐบาลเนี่ยเขายกเลิกการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้านะฮะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าหลายหมื่นคันนะฮะเรียกว่าถูกทิ้งร้างจากการที่ล่มสลายของสตาร์ทอัพหลายๆรายในประเทศจีนนะฮะแล้วก็มีอาชีพแปลกๆเช่นมีบางคนนะฮะแอบเข้าไปในสุสานของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ พยายามที่จะสกัดโลหะนะฮะที่มีค่าในแบตเตอรี่ลิเธียมแล้วก็เอาไปขายต่อกับผู้ผลิตนะครับจะสามารถทำกำไรนะฮะโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายหรือว่าต้นทุนใดๆเลยทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่ามันส่งผลเสียภายหลังนะฮะเพราะว่า เจ้าตัวแบตเตอรี่ที่คนเนี่ยแอบเอาไปใช้นะฮะอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเท่าที่ควรนะฮะเรียกว่าวงจรตรงนี้เนี่ยเริ่มเกิดที่ประเทศจีนนะฮะเพราะว่าเขาต้องการที่จะไปหาโลหะในแบตเตอรี่ลิเธียมเช่นนิกเกิลโคบอลต์หรือว่าทองแดงนะฮะเพราะว่าวัสดุเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดสกัดออกมาเนี่ยมันจะสามารถเอาไปขายต่อได้ในราคาที่สูงนะแล้วก็คนที่เข้าไปเนี่ยเรียกว่าไม่มีต้นทุนอะไรทั้งสิ้นนะฮะตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งก็ได้นะฮะที่ทำให้คนจีนเนี่ยไม่นิยมการรีไซเคิลนะฮะนอกจากจะแพงแล้วเนี่ยแล้วก็อาจจะมีความไม่มั่นใจในธุรกิจลับๆนะฮะที่คนเนี่ยแอบลักลอบเข้าไปในสุสานเพื่อที่จะมาหาตัวสารที่มีความจำเป็นในการบิวอัพแบตเตอรี่ก็ได้นะฮะธุรกิจในการรีไซเคิลเลยไม่ได้รับความนิยมนะฮะสุสานรถ EV เนี่ยเลยเต็มกระจายทั่วประเทศจีนกันเลยทีเดียวนะครับมาถึงข้อต่อมานะครับก็คือเกิดจากการลดเงินอุดหนุนจากรัฐนะฮะและการเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างรวดเร็วนะฮะผู้ผลิตหลายรายนะฮะถูกกำจัดเช่นบลูมเบิร์กเนี่ยชี้ให้เห็นว่าจำนวนผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในจีนเนี่ยลดลงจากประมาณ500กว่ารายนะฮะในปี 2019 เนี่ยเหลือเพียงประมาณ 100 รายในขณะนี้นะฮะบริษัทเรียกรถหลายแห่งเนี่ยที่หันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าในช่วงแรกๆเนี่ยก็ปิดตัวลงเป็นจำนวนมากนะฮะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดสุสานรถ EV นะฮะบอกว่าอย่างน้อยเนี่ย6เมืองของจีนกันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งมีรถยนต์ไฟฟ้า หลายร้อยคันจอดอยู่ท่ามกลางวัชพืชแล้วก็ขยะนะฮะเรียกว่าความสูงของต้นไม้เนี่ยเขาบอกว่าใหญ่กว่ารถ EV และสูงกว่านะครับสื่อนี้ยังกล่าวนะฮะว่าฉากเหล่านี้เนี่ยเตือนให้ผู้คนนึกถึงผลพวงของการล่มสลายของความนิยมของจักรยานสาธารณะของจีนในปี 2018 นะฮะในเวลานั้นเนี่ยหลังจากที่โมไบค์นะฮะและ OFO นะครับเสื่อมถอยลงจักรยานหลายสิบล้านคันเลยนะฮะก็ถูกทิ้งลงไปในแม่น้ำนะฮะคูน้ำและลานจอดรถที่ถูกทิ้งร้างในที่สุดนะครับสุสานรถยนต์ไฟฟ้าเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่ไม่น่าดูแล้วเท่านั้นนะฮะยังเป็นขยะปริมาณมหาศาลอีกด้วยนะครับเนื่องจากมีการปล่อยก๊าซคาร์บอนจำนวนมากในการผลิตในช่วงนั้นนะฮะและการยกเลิกการปล่อยก๊าซคาร์บอนอย่างรวดเร็วและจะลดประโยชน์ต่อสภาพภูมิอากาศลงอย่างมากนะฮะในสื่อนี้เขาก็บอกว่าเสียดายนะฮะในการปล่อยก๊าซคาร์บอนในช่วงนั้นของประเทศจีนในการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าตอนแรกที่คุณภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแล้วก็เรียกว่าสร้างก๊าซคาร์บอนอย่างมหาศาลในขณะนั้นเลยนะครับเพียงเพื่อคนจีนเนี่ยต้องการเงินสนับสนุนของรัฐนั่นเองนะฮะตามรายงานของสื่อจีนนะฮะรัฐบาลเมืองหางโจวสัญญาว่าจะจัดการกับรถยนต์ที่เริ่มสะสมมาตั้งแต่ปี 2019 นะฮะแต่ว่ารายงานว่าบลูมเบิร์กเนี่ยเขาไปเยือนหางโจวเมื่อปลายเดือนกรกฎาคมนะเขายังคงพบสถานที่หลายแห่งยังเต็มไปด้วยรถยนต์ไฟฟ้าที่ถูกทิ้งร้างในเขตหยูหางและซีหูนะครับผมเรียกว่าก็ยังคงไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้นะฮะด้วยเหตุผลที่แอดกล่าวไว้นะว่าการรีไซเคิลกับการซื้อใหม่ก็คือราคาพอๆกันนั่นเองนะฮะแล้วเขายังกล่าวนะฮะว่าในช่วงนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยสนับสนุนสตาร์ทอัพเนี่ยอยู่ราวๆ 60,000 หยวนเลยนะฮะเรียกว่าเอามาคูณ5เนี่ยก็คือประมาณ 300,000 บาทต่อคันกันเลยทีเดียวนะครับก็คือเงินเนี่ยมันหอมหวานเหลือเกินนะฮะคนก็เลยแห่ไปทำรถไฟฟ้านะฮะสุดท้ายนะฮะคุณภาพยังไม่ได้สตาร์ทอัพที่เกิดใหม่บางแห่งที่ยังไม่แข็งแกร่งพอนะก็คือต้องล่มสลายแล้วก็ทิ้งรถยนต์จำนวนมากไว้ที่สุสานรถยนต์ไฟฟ้านั่นเองนะครับ เหตุผลสุดท้ายแล้วนะครับก็คือเรื่องราวของการออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของจีนนะฮะแล้วก็การแข่งขันที่เรียกว่าดุเดือดมากๆในประเทศจีนนะฮะโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะฮะประธาน byd เนี่ยเขายังกล่าวไว้อีกว่าเขาจะไม่ทำสงครามราคาภายในช่วงราคา 100,000 ถึง 200,000 หยวนในขณะนั้นนะครับตลาดรถยนต์จีน byd เนี่ยมีอำนาจในการกำหนดราคาผลิตภัณฑ์ที่แน่นอนนะแต่ฉันไม่ต้องการทำให้ทุกคนอึดอัดและคนอื่นไม่มีทางรอดนะฮะคุณหวังชวนฟู่เนี่ยเขาก็ได้คุยไว้ในตอนนั้นนะฮะว่าเขาจะไม่ทำสงครามราคานะฮะแต่ว่าต่อมานะครับในหวังชวนฟู่เนี่ยก็คือผิดสัญญานะครับและเริ่มสงครามราคาลดราคาลงเลยนะและเขายังประสบปัญหาที่ไม่อาจบรรยายได้ของ byd นะในเดือนมกราคมนะฮะแสดงให้เห็นว่ามีการขายรถยนต์พลังงานใหม่จำนวน 150,200 คันแม้ว่าจะเพิ่มขึ้น 3.87% นะฮะเมื่อเทียบเป็นรายปี อัตราการเติบโตครึ่งหนึ่งของช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับคุณหวังชวนฟู่นะฮะของ byd เนี่ยสัญญาว่าเขาจะไม่ทำสงครามราคานะครับแต่ว่าต่อมาเนี่ยเขาก็ได้ผิดสัญญานะฮะแล้วก็ทำสงครามอย่างรุนแรงเลยนะครับการที่ออกผลิตภัณฑ์มาใหม่ๆหรือว่ารถรุ่นใหม่ๆออกมาเรื่อยๆเนี่ยมันก็เลยทำให้รถรุ่นเก่าๆเนี่ยเวลาที่คนเกิดอุบัติเหตุอย่างรุนแรงนะฮะแล้วก็เวลาที่มีปัญหาเกี่ยวกับชนแบตเตอรี่คนก็คือเริ่มเกิดอาการว่าไม่อยากที่จะซ่อมรถนะฮะเลยทำให้ต้องเอาไปทิ้งร้างในสุสานรถ EV นั่นเองนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่สื่อนี้เขายกให้ดูนะครับอีกเรื่องนึงนะฮะในสื่อนี้เขาก็บอกว่าตลาดออสเตรเลียเนี่ยก็เป็นอีกตลาดหนึ่งนะฮะที่กำลังตกอยู่ในอันตรายนะฮะโดยเฉพาะแบรนด์ที่ชื่อว่า Tesla นะฮะจนถึงขนาดว่าตอนนี้เนี่ยใน port เมลเบิร์นนะฮะมีรถเทสลาหลายพันคันไม่สามารถขายได้นะฮะในสื่อของออสเตรเลียเนี่ยเขาขนานนามว่าใน port ของเรือนะที่มาส่งเนี่ยเรียกว่าเป็นสุสานรถเทสลากันเลยทีเดียวนะฮะข่าวนี้เนี่ยเกิดวันที่ 6 มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองนะฮะเขาบอกว่าเนื่องจากความต้องการรถไฟฟ้าในประเทศในออสเตรเลียเนี่ยชะลอลงนะเรียกว่าความต้องการของรถไฟฟ้าในออสเตรเลียชะลอลงประกอบกับมีแบรนด์ใหม่ของจีนราคาไม่แพงเนี่ยเข้ามาสู้นะฮะทำให้รถเทสลาเนี่ยตกที่นั่งลำบากนะครับ โดยผู้นำรถยนต์ไฟฟ้าสัญชาติอเมริกันที่เป็นเจ้าของถูกคนซื้อที่เป็นคนออสเตรเลียเนี่ยปล่อยทิ้งไว้ในท่าเรือของเมลเบิร์นนะในรัฐวิกตอเรียประเทศออสเตรเลียนะกลายเป็นสิ่งที่คนในพื้นที่เนี่ยเรียกว่าสุสานเทสลากันเลยทีเดียวนะครับแล้วเขาบอกว่าแม้ว่าเทสลาประมาณ 2,000 คันเลยนะฮะจะมาถึงท่าเรือเมลเบิร์นทุกเดือนนะแต่ว่ายอดขายของเทสลาเนี่ยตกลงไปถึง 44% นะฮะเนื่องจากไม่มีคนซื้อยานพาหนะเหล่านี้นะฮะ เขาบอกว่าถูกวางไว้ที่ port ของท่าเรือเนี่ยฝุ่นขึ้นจับแบบเต็มเลยนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าอุตสาหกรรมรถ EV โดยรวมของออสเตรเลียเนี่ยก็คือชะลอตัวนะฮะคล้ายๆกับประเทศไทยเลยนะเขาบอกว่าเทสลาเนี่ยสาเหตุหลักก็คือขาดโครงสร้างพื้นฐานการชาร์จที่เพียงพอในออสเตรเลียนะแล้วก็มีการเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของจีนเนี่ยส่งผลทำให้คนออสเตรเลียเนี่ยอ่อนไหวต่อราคามากขึ้นนะฮะแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือออสเตรเลียเนี่ยเขาไม่ได้มีแบรนด์รถยนต์ประจำชาติเหมือนกับประเทศไทยนะเรียกว่าใครอยากจะขายแบรนด์ยี่ห้ออะไรก็ลุยไปได้เลยนะครับรถยนต์ไฟฟ้าของจีนราคาถูกเข้ามานะคนเริ่มซื้อเยอะเมื่อไหร่นะก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าสุสานรถ EV มากขึ้นนะเพราะว่าคนเนี่ยไม่อยากที่จะซ่อมมากเท่าไหร่นะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อใหม่หรือว่าซ่อมแบตเตอรี่เนี่ยราคาพอๆกันนะเรียกว่าซื้อใหม่ก็จะสะดวกกว่านั่นเองนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวสุสานรถ EV นะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าอย่างไรบ้างนะฮะกับ ตอนนี้เนี่ยกระแสสุสานรถ EV ในประเทศจีนเรียกว่ากำลังปวดหัวกันเหมือนกันนะฮะเรียกว่า การซ่อมแซมแบตเตอรี่หรือว่าการซ่อมรถ EV ตอนนี้เริ่มที่จะไม่ค่อยนิยมมากเท่าไหร่นะเพราะว่าค่าซ่อมเรียกว่ามหาโหดนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่ตอนนี้ก็เรียกว่ายังต้นทุนสูงอยู่นะฮะอย่างคล้ายๆกับประเทศไทยเนี่ยที่เป็น MG ZS EV นะฮะขนาดซ่อมเปลี่ยนแบตเตอรี่แค่1โมดูลนะแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่บางชิ้นยังตก 1.1 แสนเลยนะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างก็แนะนำให้แอดได้นะครับถ้าแอดว่างแอดก็จะเข้ามาตอบนะครับถ้าใครสนใจชื่นชอบในบทความของแอดนะก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าแอดว่างแอดจะเข้าไปตอบนะสำหรับวันนี้แอดฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ